สวัสดีครับ พบกับช่อง Ood Garden อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกระถางต้นเจ้าฟาโรคาเซียกันนะครับ เราจะมีสูตรดินนะครับที่ทำให้ต้นฟาโรห์ต้นนี้ เจริญเติบโตและแข็งแรงอีกด้วยนะครับ ฟาโรห์ต้นนี้ผมได้ซื้อมา จากข้อไหลนะครับ เพาะชำใน พีทมอสแล้วก็เพอร์ไลท์ผสมกันนะครับ เพาะไว้ในแก้วเนาะ เราจะมา ย้ายน้องมาใส่กระถางบัวกันนะครับ ก็กระถางบัวเราจะทำการเจาะรู ผมจะทำการเจาะ รูขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับ เพื่อจะได้ให้น้องได้มีน้ำ ไว้เลี้ยงลำต้น หรือใครจะ เจาะก้นกระถาง ก็ได้นะครับ แต่ แนะนำให้มีถาดรองน้ำนะครับ ผมก็จะทำการเจาะ ประมาณ 6 รูนะครับกำลังดี โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เจาะรูเรียบร้อยแล้ว จะได้ประมาณนี้ โอเคครับ ฟาโรห์ ต้นนี้ผมเพาะใส่แก้วไว้นะครับ แก้วที่เจาะรูนะครับ ส่วนผสมก็จะมี เพอร์ไลท์กับ พีทมอสนะครับ เจาะรูก้นแก้วแล้วก็แช่ไว้แบบนี้นะครับ รากของน้องทะลุออกมาแล้วครับ จากนั้นเราจะทำการผสม วัสดุปลูกนะครับ อันนี้เป็นมูลขี้วัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ1ส่วนนะครับ ประมาณ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียม ของก่อนนะครับ นี่เป็นกาบมะพร้าวแช่น้ำมาแล้ว1คืนนะครับ ใส่ไปอีกประมาณ1ส่วนนะครับ หยิบใส่ไปเลย ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับ โอเค สูตรนี้ผม ได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าสูตรนี้ใช้แล้วต้นจะแข็งแรงมาก โตไวมากเลยครับ อันนี้เป็นใบก้ามปูนะครับ หมักนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นดิน ขุยไผ่นะครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้เป็นแกบดำนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าเลยครับ ส่วนนี้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับ คลุกเคล้าไปนะครับ สีก็ประมาณนี้ครับ ผมจะทำการเพิ่มใบก้ามปูหมักไปอีกนะครับ สูตรนี้เน้นใบก้ามปูหน่อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผสมไปเลย แล้วผมก็จะทำเป็นรูตรงกลางๆนะครับ เราจะได้เอาต้น ฟาโรห์ใส่เข้าไป ผมจะใช้มีดคัตเตอร์ตัดเอานะครับ ระวังมือด้วยนะครับท่านผู้ชม มันแข็งมากเลยครับ ผมจะใช้คีมตัดเอานะครับ Colocasia Mask หรือหน้ากากฟาโรห์ที่เรารู้จักกันนะครับ บอนสายพันธุ์ผสมนะครับ ต้นหน้ากากฟาโรห์ต้น ก็จะสูงประมาณ 1-1.5 เมตรนะครับ โดดเด่นด้วยเส้นกลางใบสีเขียวเข้มเกือบดำ ที่เห็นได้ชัดเจน และนูนขึ้นจากผิวสีเขียว เมื่อโตเต็มที่ ขอบใบโค้งลงนะครับ สวยงามมากนะครับ ความออกดีกว่าครับ โอเค ดูรากน้องออกมาเยอะมากเลยครับ เอาน้องลงปลูกได้เลยครับ ระวังรากน้องด้วยนะครับ เบามือที่สุดครับ ทำการกด รอบๆน้องอีกนิดนึงครับให้ดินมันมีความแน่นนะครับ พอประมาณเนาะไม่ต้องแน่นมากครับ เราจะเอา ใบก้ามปู หมักธรรมชาตินะครับ ใบนี้จะมีดินติดมาด้วยครับ ร่วนซุยมากผมจะมาปิดหน้าดินข้างบนนะครับ ดินถุงอันนี้ผมก็ซื้อมาจาก ใน TikTok นะครับ ก็ร่วนซุยดีครับ เป็นใบก้ามปูหมักธรรมชาติครับ ใส่ไปให้เต็มเลยครับ จากนั้น ให้เราทำการลดรากทางดิน ด้วยไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาจะช่วยควบคุมทำลายยับยั้ง เชื้อราชนิดต่างๆ ที่ก่อให้เกิดโรค เช่นโรครากเน่าโคนเน่า ช่วยกระตุ้นให้พืชเสริมสร้างความต้านทานเชื้อโรค ส่งเสริมให้พืชมีความเจริญเติบโตและอย่างสมบูรณ์ อัตราการผสมเชื้อไตรโคเดอร์มา 50-100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 5-10 ซีซีต่อน้ำ 2 ลิตร Ood Garden ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ